สิบเจ็ด สองแปด แล้วก็เจ็ดสามแล้วก็ศูนย์ห้า
อืมครับ
สี่ตัว
เป็นสี่ชุดบ่ครับ
เขาจะเขียนแค่นั้นเขาเขียนให้ แต่ว่า มีช่วงหนึ่ง ฝันเห็นปูขาวเพิ่นไปหา บ่แม่นเพิ่นไปหาดอกผมไปหาเพิ่นไปไปไปอยู่พุ่นละไปพ้อเพิ่นอยู่ บ่หัน ไปพ้อบ้านก็เห็นอยู่ผาสาเพิ่นคือเก่า เขียนไว้ เขียนอยู่เหนือผางสาเขียนเด็กหนึ่งตัวเดียวก็ขีดเส้นไว้ทับไว้
สำหรับตัวเลขความฝันของพ่อจ้ำยโสนะครับ หรือพ่อสมศักดิ์นะครับ ที่ปู่ดำ ได้ไปเขียนตัวเลขให้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ เขียนไว้หลายวันแล้วนะครับ ความฝันอันนี้ก็คือฝันตั้งแต่ก่อนวัน วางศิลาฤกษ์นะครับ ก่อนวันวางศิลาฤกษ์ ที่ปู่ดำได้เขียนให้เป็นตัวเลข สี่ชุดนะครับ เลขสองตัวสี่ชุดนะครับ ท่านผู้ชม ก็
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็ เป็นบรรยากาศณศาลปู่ดำวันนี้นะครับ วันนี้แอดก็จะมีนะครับ จะสัมภาษณ์ จะสัมภาษณ์พ่อจ้ำยโสนะครับ หรือพ่อสมศักดิ์ หรือพ่อสมศักดิ์นะครับ สำหรับความฝันนะครับ เดี๋ยวแอดจะ โทรไปถามพ่อจ้ำยโสหรือพ่อสมศักดิ์ดูนะครับ ว่าได้ตัวเลข ความฝันชุดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมดูครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทรัพย์เทวดาเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ คลิปจะได้เด้งขึ้น ได้เร็วขึ้นนะครับ อย่าลืมกดทั้งหมดด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศณศาลปู่ดำ วัดป่าศรีประชารัตนารามบ้านเหล่านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไป รับฟัง ดูความฝันของพ่อจ้ำยโสกันครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อัน พ่อฝันยังไปครับ เว้าให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมฟังแน่
มันบ่ทันร่วมกัน เอาเป็นมือไหมซะ มันยังเงียบๆอยู่ เอาเป็นมืออื่นไปจังสั่น
มืออื่นมืออื่นมันถีซาไปได้พ่อ มื้ออื่นมันสิช้าไปแล้วมันเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ บ่มีผู้ใดได้ได้เบิ่งบ่ทันแหมฮะลางคนก็เบิ่งบ่ทัน คือ คือว่าอั่นปู่ดำได้เขียนตัวเลขอิหยังให้พ่อไป
คันว่าจังสั้นก็ คันว่าจังสั้นก็ ก็บอกไปเท่าแล้ว
ครับ โปรดภัยลูกหลานเบิ่งโลดปู่เอิ้นพ่อ
ก็บอกไป
เบิ่ง
ก็เพิ่นเขียนให้ซ้ำนี่
กัน ครับมื้ออื่นจั่งค่อยว่ากันใหม่ถ้าฝันเพิ่มเติมเอาก็เอา อันนี้ซะก่อน
อันเพิ่นเขียนให้เมื่อนั้นเพิ่นเขียนให้เลขสี่ตัว
ครับ
มันเพิ่นเขียนให้เป็นเลขสี่ตัวแบบเป็น สิบเจ็ด สองแปด แล้วก็เจ็ดสามแล้วก็ศูนย์ห้า
อืมครับ
สี่ตัว
เป็นสี่ชุดบ่ครับ
เพิ่นจะเขียนแค่นั้นเพิ่นเขียนให้ แต่ว่า มีช่วงหนึ่ง ฝันเห็นปูขาวเพิ่นไปหา บ่แม่นเพิ่นไปหาดอกผมไปหาเพิ่นไปไปไปอยู่พุ่นละไปพ่อเพิ่นอยู่ อยู่หัน ไปพ่อบานก็เห็นอยู่ผาสาเพิ่นคือเก่า เขียนไว้ เขียนอยู่เหนือผาสาเขียนเด็กหนึ่งตัวเดียวก็ขีดเส้นไว้ทับไป
อืมครับ
คือจังบ้านเด็กที่ แล้วกายุกายุทั้งผาสายวงหนาท้องเพิ่นมันก็เป็นคู่คงนงอยู่คู่ผาเขียวนี่มันเก่าหันบ่แม่นแบบผาสาคือเก่ามันเป็นผาหุ้มคุ้ม ผาหุ้มสีขาวขาว ผาหุ้มสีขาวขาว นั่นล่ะอยู่ชื่อหม่องเก่านั่นล่ะ
อืม
มันก็เป็นสองหกเจ็ด
สองหกเจ็ดเนาะพ่อมันมันมีเลขหนึ่งทับก่อนบ่ครับ
ครับมันเห็นเด็กหนึ่งอยู่เทิงเนี่ยขีดทับไป
อ๋อเลขหนึ่งทับแล้วก็มีสองหกเจ็ดต่อต่อบ่ครับ
ครับบอกนี่แค่นั้น
อืม
เห็นตั้งแต่ก่อนมือเขาสิได้ไปจัดงานน่ะ
อ๋อตั้งแต่มื้อก่อนจัดงาน
ครับต่อมาก็จะมาเห็นกกพร้าวโลนลง
อืม ครับ
ก็มาเห็นสองแปด
อืมครับ
จากนี้มากก็บ่พ่อยังเสียบาท กับพ่อตั้งแต่ปู เห็นปูเพิ่นก็นั่ง อยู่ อยู่บัลลังก์เพิ่นงามมาส่งดวงเมาเมาอยู่
อ๋อเพิ่นนั่งอยู่บัลลังก์เลย
คน คนสิเข้ามาเนี่ยครับคนสิเข้ามาในวัดเลือเบิ่งอยู่หน้าประตูทางเข้ามาคือจังไข่บักหอยนี่ล่ะ เป็นสองซ่องอยู่ บ้านนี้ก็ ทั้งฟังทางไพศาลทางเส้นกลางนั่น ทางทิศตะวันออกนั่นเขามากับมีแต่คนใส่สูทคือลิเกนี่หัวแหลมๆหมวกเพิ่นนั่นหลายบ่ซั่นเข้ามา
อืม
บาดนี้ เดี๋ยวหาปูปูขาวก็บ่เห็นปูขาวเฮา ก็บ่เห็นเพิ่นเด้ ก็บ่เห็นเพิ่น บาดนี้ หลังจากหันมาแรกของเมื่อขึ้น บาดนี้มือไม่มากก็มาฝันพ่ออีก พอฝันเห็นเพิ่นก็ปู่ดำก็เลยพ่อปู่ล้านถามว่าเอามือ มือจัดงานนี่พ่อ ปู่บ่ได้มาน้ำมูซะบ่ มามาตัวปู่บ่มาจังไดปู่ก็มาทางพุ่นทางประตูทางต้นให้อยู่ตรงกลโคโค่อยู่น่ะ จังว่า พอเขามาจังว่ายืนเต็มมือคืออยู่เขาเขามาวัดกับเขายากแมนเต็มอยู่ว่าซั่น เที่ยวเบิ่งเพิ่นกางเต็นท์มีแต่สีขาวเต็มเดินอยู่ บาดนี้ก็เลี้ยวเบิ่งวางที่เขาจัดพิธีนั่นเพิ่นว่ามันขับขับมีแต่นายใหญ่เขามาเต็มที่อยู่ซั่นยางสวนสนอยู่หั่นจักเพิ่นสินั่งจักสิไปนั่งไสว่าซั่นหาหม่องสิเข้าก็บ่มีพอก็ย่างอ้อมอยู่สิหาทางเข้าไปว่าซั่นพอก็เลยมาคิดถึงมาขึ้นแล้วมาคิดว่าโอ้แสดงมาว่างเตียงมันน้อยโพด จัดเครื่องบ่เบิด มันขับโพด จัดของบวงสรวงเฮาเนี่ยมันบ่มันบ่เบิดมันขับโพดเตียงนั่น พอเลยคิดว่าจังซี่เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่ามันจะน่าใหญ่ๆยางเข้ามาเต็มยืนเต็มอยู่จักเปียจังได๋พอก็จังสิเข้าทางไหนหาทางเข้าก็บ่มีมากันหลายคนแน่นเป็นดิมเลยว่าซั่นอยู่ทางกกให้ทางเข้ามาน่ะ
อ๋อคนหลายคนหลายคักบ่ครับ
คนพักว่าซั่น
อืม
หลายเป็นหลายว่าซั่น พอพาเข้ามาน่ะว่าซั่นพอก็เข้ามาอยู่ตัวเข้ามามันเข้ายาก เพราะว่ามันเข้าไปหั่นน่ะมีแต่นายใหญ่ๆยางเต็มอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่ ว่าเท่านั้นว่า
ครับ
มือหลังๆมามือหลังๆมาหมู่บ้านน่ะ จังจังเห็นปู่ดำมาผู้เดียว ปู่ดำมาผู้เดียวมาฮอดหน้าบ้าน แต่ว่าอันนี้พ่อสิขอปิดบังก่อนเด้อ พ่อได้สัญญากับคนไว้อยู่ ปู่ดำมาฮอด
ปิดบัง
กะกะเดกระดาษให้พ่อโลดก็ว่าฟ้าวฟ้าวว่าซั่นเอิ้นพ่อไป ฟ้าวฟ้าวว่าซั่นพ่อฟ้าวน้ำหมู่มันสิบ่ทันหมู่ว่าซั่น
อ๋อเอาตัว
เพิ่นว่าจังซี่ผมก็เลยออกไป
ตัวนี้ ตัว
นั่นล่ะพ่อก็เลยออกไปเอาน้ำเพิ่น
อ๋อตัวนี้ตัวนี้พ่อจะปล่อยอันมืออื่นแมันบ่ครับ
บาดนี้
ที่ให้
เพิ่นผมสิปิดขอปิดไว้ซะก่อน บาดนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ฟ้าวคือจังเพิ่นสิหนีไปบ่อนอื่นคือจังสิมีผู้บวงสรวงเพิ่นหรือใดบุในความฝันผมคือจังซี่คือย้านเพิ่นถือบวงสรวงไปอยู่เพิ่นผู้ใหญ่ว่าเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นฟ้าวน้ำหมู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวน้ำหมู่ย้านบ่ทันหมู่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่นะ
อืม ครับครับ แล้วมือมืออื่นจะได้ ตัวเลขเพิ่มเติมบ่พ่อ มืออื่น
ครับมืออื่นจังมืออื่นจังเว้ากัน
อ๋อมืออื่นยังค่อยว่ากันอีกเนาะ
ครับผมขอปิดซะก่อนต้น
ครับครับ ก็เอาจังสันเนาะพ่อเนาะเอาเอา
ครับครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับ
ครับครับ
สาธุสาธุเด้อครับ
ครับครับครับ
สำหรับตัวเลข ความฝันของพ่อจ้ำยโสนะครับหรือพ่อสมศักดิ์นะครับ ที่ปู่ดำ ได้ไปเขียนตัวเลขให้นะครับก็อันนี้ก็คือ เขียนไว้หลายวันแล้วนะครับ ความฝันอันนี้ก็คือฝันตั้งแต่ก่อนวัน วางศิลาฤกษ์นะครับก่อนวันวางศิลาฤกษ์ ที่ปู่ดำได้เขียนให้เป็นตัวเลข สี่ชุดนะครับเลขสองตัวสี่ชุดนะครับท่านผู้ชม ก็มีหนึ่งเจ็ดสองแปด เจ็ดสามศูนย์ห้านะครับ มีสี่ชุดนะครับหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดสาม ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็มีฝันเพิ่มเติมก็มีคล้ายๆเหมือน มีเลขหนึ่งแล้วก็ขีดทับไว้นะครับขีดทับไว้นะครับ ขีดทับไว้แล้วก็มีสองหกเจ็ด ด้วยนะครับมีสองหกเจ็ดด้วยนะครับ ก็ตามที่แอดได้เขียนให้ดูนะครับตามที่พ่อพูดนะครับบอกว่าเลขหนึ่งแล้วก็มีคล้ายๆเหมือน ขีดทับไว้แล้วก็ตามด้วยตัวเลขสองหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขความฝันของพ่อจ้ำยโสนะครับพ่อสมศักดิ์นะครับผม ส่วนตัวเลขเพิ่มเติมยังไงก็รอวันพรุ่งนี้นะครับ พ่อสมศักดิ์ก็จะมาย้ำให้สำหรับตัวเน้นๆให้นะครับสำหรับตัวที่พ่อยังปิดไว้อยู่นะครับ บอกว่าพรุ่งนี้จะเปิดนะครับผม เป็นตัวเลขที่จะมาเปิดให้นะครับ ก็รอติดตามรับชม รับฟังดูนะครับสำหรับตัวเลขก็ฝากตัวเลข ชุดนี้ไปพิจารณาดู ก่อนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแอดก็ขอฝากไว้ นะครับผมสำหรับตัวเลขความฝันพ่อจ้ำยโสพ่อสมศักดิ์นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ สำหรับคลิป นี้นะครับความฝันพ่อจ้ำยโสนะครับก็ได้ ตามนั้นนะครับก็ถึงเลขจะเยอะไปก็ให้ไปลองพิจารณาหรือไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับตัวเลขความฝันของพ่อจ้ำ พ่อสมศักดิ์นะครับ ก็ เป็นแนวทางสำหรับความฝันของพ่อจ้ำยโสในงวดนี้นะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับถึงจะเยอะตัวหน่อยก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ดูนะครับว่าจะเป็นตัวเลขชุดไหนที่จะมาย้ำให้อีก อีกกี่ตัวนะครับ ก็รอดูความฝันของพ่อสมศักดิ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรา รอติดตามรับชมดูครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านโชคดีครับ ก็นำไปเสี่ยงโชค หรือทำนำไปเสี่ยง ความฝันดูว่าจะความฝันตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ ขอให้ท่านโชคดีครับ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม หรือติดตามความฝันของพ่อจ้ำสมศักดิ์นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ